ทีหลังหั้นนะ เพิ่นพอฮู้ยอดชัดเจนแล้ว เพิ่นก็สิต่อยอดไทบ้านไทเมืองเฮาหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ่ว่าแต่โยมพระก็สิต่อคือกันเด้
ตอนนี้ก็
เฮ็ดบุญ
ถวาย
ผู้ขาด
ต้นผ้าป่านะคะ ถวายผ้าป่า ถวาย
ถือไว้ซะก่อน กล่าวคำถวายแล้วเจ้าก็ยกมา เพิ่นโยงใส่แล้ว โยงแล้ว เพิ่นโยงแล้ว เพิ่นยกมา
นี่ยัง
คันขึ้นมาแล้วก็นิมนต์เด้อครับเด้อ เข้าที่เข้าทางเด้อ ส่วนที่บ่ทันได้เดินทางกลับ คันเดินทางกลับแล้วก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าวัดในบ้านก็มีเตรียมงานขอดโบสถ์วันที่ 18 19 20 เนี่ย เพิ่นสิฉลองโบสถ์พัทธสีมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
มัตตกาภัตตานิ
มัตตกาภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกาภัตตานิ
มัตตกาภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินนัญจะ
อาทินนัญจะ
ญาตกานัง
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 ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกาภัตตาหาร
มัตตกาภัตตาหาร
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
รวมทั้งปัจจุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
แล้ว
เมื่อรับแล้ว
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีบิด ดามารดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ลูกๆหลานๆผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ลูกๆหลานๆผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่พ่อแม่
ที่พ่อแม่
ลูกๆหลานๆอุทิศให้ไปนี
ลูกๆหลานๆที่ให้ไปนี้
้ ขอให้ไปฮอดไปถึง
ขอให้ไปฮอดไปถึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
รับแล้ว
รับแล้ว
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากท
ขุอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้าถึงสุข
ถ้าถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สุทีนัง
สุขีนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสวะกยวหัง
อาสยกยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
อนาคติกาเล
นาคเตกาเร
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอจงให้สำเร
ขอจงให้สำเร็จ
็จ อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคต
เบื้องนี้เบื้องหน้านุ่นเท
กาล เบื้องินี้เบื้องหน้าโน้นเทิน
น
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ถวาย หลวงพ่อเจริญ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
ก็ถือว่าการถวายผ้าป่าทางผู้นำชุมชนเนาะ ลำดับต่อไปก็รับพรจากคณะสงฆ์อีกรอบหนึ่งเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต
ว่ามีน้ำมีน้ำ
สัพเพปุเรคณะ แล้วก็ชาวบ้านโนนสว่างของเราทุกคนทุกท่านนะต่อไปก็ผู้นำชุมชน ดำเนินรายการเลยเด้อแจ้งยอดแล้วก็ต่อยอดุ
สาธ สาธ
ต่อที่ต่อยอดก็ต่อไปที่รับประทานอาหารก็รับประทานไปเลยนะเจริญพร
ุ
ครับทาง บัญชีเฮาได้ยอดนะครับ ได้ยอดเนี่ยจะได้แจ้งยอดพี่น้องเฮา แม่น้อยได้ระบายอดเท่าไหร่รวมกับของลุงพลยอดของเราเท่าไหร่ เอาบัญชีมา
ก็ นะครับ ขออนุญาตผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะครับ เนื่องจากเราก็ได้ถวาย นะครับจตุปัจจัยแล้วก็ ทุกอย่างแล้วนะครับ น่าจะให้นับเลยเนาะผู้ใหญ่เนาะแพ็คแล้วก็ใส่นี่ให้ท่านเลย
ครับ เพื่อความชัวร์เนาะ มันว่าเห็นแต่ตัวเลขนะ
ใช่
เป็นทฤษฎี
นับเลยนะครับ
ความจริงอ่ะเงินได้เท่าไหร่ก็คือเห็นอย่างนี้ เงินคุ้มนะเขาไม่ได้ออกมาบ่แม่
ครับ
เงินกลุ่มอยู่ในกระเป๋าเนาะ เงินกลุ่มมามีแต่เงิน ของด้วยการเงินใน ประปาแต่ละสาย นับเลยครับนับเลยให้ฝ่ายบัญชีนับเลยจะได้อยู่เพิ่นจะได้กลับ ก็จะต่อยอดรู้ก่อนให้รู้ยอดก่อน
ครับ ท่านใดที่ นะ หิวข้าวนะก็ทานข้าวได้เลยนะครับเดี๋ยวเบาหวานขึ้น นะ เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพทุกท่านนะครับ
ตอนนี้กำลังนับนะคะ
เดี๋ยวลุงพล
กำลังนับจะรวมยอดนะคะแล้วก็จะมาต่อยอดนะคะ
ขออนุญาตนะ
ต่อยอดให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะยอดของเรา จะยังไม่นิ่งนะคะ ยอดของเราจะยังไม่นิ่งเราจะเปิดโอกาสให้
ก่อนที่เราจะต่อยอด
FC ที่มาไม่ทันนะคะหรือว่า FC ที่อยากจะร่วมต่อยอดให้สูงขึ้นไปนะคะ
ต้นการมาถวายนะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้รวบรวมยอดอยู่ค่ะ
นับนะครับปัจจัยทั้งหมด ว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะครับเราจะ ถวายให้พระคุณเจ้านะครับ นะให้คณะกรรมการนำ เงินไปเข้าบัญชีไว้นะครับ เวลาที่จะใช้นะครับในกิจการของวัดนะครับก็ขอให้คณะกรรมการได้ดูแลจัดการนะครับช่วยพระคุณเจ้าหลวงปู่นะครับซึ่งท่านก็ นะ ทีนี้ นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ทราบนะครับ เงินต้นกันนะครับของ ลุงพลป้าแตน นะครับพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และก็ FC ทั่วโลกนะครับที่ได้ทำต้นกัน นะครับมาร่วมที่วัดชัยสิริวนาราม แบตหมด ไม่เป็นเอา ครับ เอาหาย เห็นแล้วบอกใครทำกระเป๋าหาย ที่นะครับลุงพลป้าแตนนำมานะครับ 64,661 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ สาธุพร้อมๆกันนะครับ3 ครั้งสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้มีอานิสงส์ในการร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับนะอันนี้เป็นเฉพาะต้นการที่ลุงพลป้าแตนนำมานะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตใช้เวลานะครับอันมีค่าต่อยอด นะครับ
ให้ FC ได้ร่วมต่อยอดที่มาไม่ทัน
ร่วมต่อยอดมานะครับ
หรือว่าอยากจะร่วมต่อยอดอีกนะคะ
เดี๋ยว
ก็เราก็จะ
ขอเวลา
เปิดโอกาสนะคะ
นะครับส่วนนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับ จะร่วมต่อยอดก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่อยู่ทางบ้านนะครับ แม่ๆนะครับที่ทานข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยอดยังไม่นิ่งนะคะ อันนี้คือยอดต้นกันที่มาถวายนะคะ ยังไม่นิ่งค่ะ
ตอนนี้เงินจะเดินทางมาทางอากาศ
หลังจากที่เราประกาศออกไปว่าเราจะต่อยอดนะครับ พระครูสันติธรรมนิวิทย์นะครับ ธรรมนิวิทย์กับเจ้าคณะตำบลถ้ำเจริญนะครับ ท่านต่อยอดมานะทั้งหมดเลยนะครับที่ท่านมีเนาะ ท่านไม่เอากลับเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ท่านต่อยอด วัดชัยสิริวนาราม 400 บาท สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
เลข 4 ครับผู้ใหญ่
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี